สวัสดีครับ ผมยอดจากช่อง InTrendMall นะครับ ในวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งสินค้าที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าของแบรนด์ Peak Design ที่เรียกได้ว่าคนเฝ้ารอกันมานานนะครับ แล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยดีตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวสินค้าเลยนะครับ ซึ่งก็คือ Peak Design Everyday Case นะครับซึ่งเคสตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นปกติและ Loop Case นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเคสรุ่นที่มีห่วงคล้องนิ้วนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากตัวห่วงคล้องนิ้ว Everyday Loop Case แล้วก็ Everyday Case เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติทั่วๆไปที่เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งตัวที่เราจะเอามารีวิวกันในวันนี้นะครับก็คือ Everyday Case นะครับ เคสตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษกว่าเคสทั่วๆไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ Peak Design Everyday Case เนี่ยนอกจากจะมีเรื่องของดีไซน์ที่สวยงามนะครับแล้วก็ความแข็งแรงของเคสที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ฟีเจอร์เด็ดของ Peak Design Everyday Case เลยเนี่ยก็คือการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆที่เป็น Ecosystem นะครับซึ่งทาง Peak เนี่ยก็ได้มีการออกแบบอุปกรณ์เสริมต่างๆให้สามารถรองรับการใช้งานทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการใช้งานแบบ Extreme นะครับไม่ว่าจะเป็น car mount นะครับสำหรับการติดตั้งมือถือไว้ในรถยนต์ motorcycle mount นะครับสำหรับการติดตั้งมือถือไว้กับรถมอเตอร์ไซค์ bike mount นะครับสำหรับการติดมือถือไว้กับจักรยานหรือว่ารถเข็นเด็ก wall mount นะครับสำหรับการติดมือถือไว้กับผนัง mobile wallet นะครับสำหรับใช้เป็นกระเป๋าสตางค์แบบติดมือถือ Creator Kit สำหรับการติดตั้งมือถือไว้กับขาตั้งกล้อง Wireless Charging Stand นะครับตัวชาร์จมือถือแบบไร้สาย และ Mobile Tripod นะครับสำหรับใช้เป็นขาตั้งมือถือ ซึ่งก็จะเห็นว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆที่เป็น Ecosystem ของ Peak Design Everyday Case เนี่ยมันก็จะสามารถครอบคลุมการใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะใช้งานแบบหนักหน่วงเป็นแบบ Extreme เลยนะครับซึ่งการใช้งาน Everyday Case กับอุปกรณ์เสริมต่างๆก็จะมีระบบที่เป็นหัวใจสำคัญนะครับก็คือระบบ SlimLink ซึ่งก็จะเป็นระบบที่ทำการล็อกเคสและก็อุปกรณ์เสริมต่างๆด้วย 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ 1 ก็คือการล็อกด้วยแม่เหล็กนะครับหรือ soft lock ซึ่งก็จะทำให้สามารถล็อกได้อย่างรวดเร็วนะครับส่วน 2 คือการล็อกด้วยกลไกหรือว่า hard lock นะครับซึ่งก็จะได้ในเรื่องของความแน่นหนานะครับซึ่งการล็อกทั้ง 2 รูปแบบเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถใช้งานเคสและก็อุปกรณ์เสริมต่างๆได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็แน่นหนาปลอดภัยนะครับนอกจากนี้เนี่ย Peak Design Everyday Case ยังสามารถใช้งานร่วมกับ magsafe ได้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูภายนอกของเคสนะครับตัวเคสเนี่ยก็จะเป็นเคสที่เบามากนะครับแล้วก็จะเรียบติดไปกับตัวมือถือเลยนะครับลักษณะแบบนี้ก็น่าจะถูกใจคนที่ชอบให้เคสไม่เทอะทะนะครับแล้วก็ตัวเคสเนี่ยก็จะนูนขึ้นมานะครับบริเวณหน้าจอแล้วก็ตัวหลังกล้องนะครับซึ่งก็ช่วยปกป้องเวลาที่เราคว่ำมือถือนะครับหรือว่าตกพื้นใน แนวแบบนี้นะครับ ส่วนวัสดุนะครับก็จะเป็นไนลอน canvas นะครับซึ่งก็จะเป็นวัสดุแบบเดียวกับกระเป๋าของ Peak Design นะครับซึ่งก็จะให้ผิวสัมผัสที่พรีเมียมนะครับแล้วก็ช่วยปกป้องตัวเคสนะครับส่วนโครงด้านในก็จะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับซึ่งก็จะมีความแข็งแรงแต่มีน้ำหนักที่เบามากนะครับส่วนบริเวณวงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เป็น SlimLink นะครับซึ่งก็จะไปเชื่อมกับ hard lock นะครับที่เป็นการล็อกเชิงกลไก ซึ่งวัสดุตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเซรามิกนะครับและก็บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีการฝังแม่เหล็กแรงสูงนะครับซึ่งก็จะเป็นการใช้งานแบบ magnetic นะครับหรือก็คือ soft lock นั่นเอง แล้วก็ที่มุมทั้ง 4 นะครับก็จะมี bumper นะครับช่วยรองรับแรงกระแทกในกรณีที่มือถือตกด้านขอบนะครับซึ่งในส่วนของการป้องกันแรงกระแทกเนี่ยตัวเคสเนี่ยก็จะสามารถป้องกันมือถือจากการตกในระยะ 2 เมตรได้นะครับนอกจากนี้นะครับที่บริเวณด้านล่างของเคสเนี่ยก็จะมีช่องเอาไว้สำหรับร้อย micro anchor นะครับซึ่งก็จะทำให้ตัวเคสเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่น cuff ของ Peak Design ได้ด้วยนะครับซึ่งเราก็จะเอา micro anchor นะครับร้อยเข้าไปในช่องนี้นะครับพอร้อยตัว micro anchor เสร็จนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็สามารถเอามือถือมาใส่เคสได้เลยนะครับพอเราติดตั้ง micro anchor กับตัวเคสที่ด้านล่างแล้วนะครับเราก็สามารถเอาไปล็อกติดกับ cuff ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้ซึ่งก็จะใช้งาน cuff เป็นอุปกรณ์ safety นะครับทำให้เวลาที่เราใช้งานมือถือเนี่ยมันก็จะปลอดภัยนะครับเพราะว่าเวลาที่มันตกนะครับนี่ มือถือก็จะไม่ร่วงลงพื้นนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Peak Design Everyday Case นะครับซึ่งนอกจากตัวเคสเนี่ยจะมีฟีเจอร์เด็ดๆ ครบเครื่องแล้วนะครับยังสามารถใช้งานร่วมกับ Ecosystem ที่เรียกได้ว่าหลากหลายนะครับน่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับซึ่งก็เช่นเคยนะครับถ้าใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าเนี่ยสามารถกดลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนถ้าใครที่ชื่นชอบการรีวิวของเรานะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะครับแล้วก็จะมีการรีวิวสินค้าใหม่กันเรื่อยๆนะครับคลิปต่อไปเนี่ยเราจะรีวิวอะไรกันเนี่ยสามารถติดตามชมกันได้นะครับส่วนในคลิปนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ